บ๊วยหั่นแซ่บพริกนั่นเอง
มาดูตรงเนี้ยก็คือมันผงแน่นมาก
อืมจริง
ดูพริกคือแบบจัดเต็มสุด
นะรสชาติมันก็จะได้ความเค็มความเผ็ดที่แบบจี๊ดจ๊าดกลมกล่อม
ๆชิ้นใหญ่เต็มคำ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหนูจี๊ด Unbox วันนี้เรามา Unbox สินค้าตัวใหม่ก็คือ
ใหม่อีกแล้วนะตอนนี้ก็เป็นบ๊วยหั่นแซ่บพริกนั่นเอง มาในซองสีม่วงสดใสน่ารักแบบนี้เลยนี่ก็เป็นอีกตัวเนาะที่ทำออกมาเป็นบ๊วย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นบ๊วยอบแห้ง แล้วเราก็เอาไปคลุกผงแซ่บพริก
ผงพริกเกลือ
หรือก็คือเป็นผงพริกเกลือนั่นแหละสูตรพิเศษของเราก็จะเป็นผงตัวเดียวกับที่คลุกในมะขามแซ่บเลย ฉะนั้นรสชาติมันก็จะได้ความเค็มความเผ็ดที่แบบจี๊ดจ๊าดกลมกล่อม
ใช่คือถ้าสมมติว่ามาดูตรงเนี้ยก็คือมันผงแน่นมาก
อืมจริง
ดูพริกคือแบบจัดเต็มสุด
ไอตัวเนี้ยมันก็จะต่างจากบ๊วยตัว
ๆว่าบวย
บ๊วยอบบ๊วยตรงที่ว่ามันจะเป็นเหมือนบ๊วยแบบเนื้อบ๊วยเลยอ่ะที่เอามาหั่นให้มันเป็นแบบทานง่ายอย่างเงี้ยไม่มีเมล็ดแล้วก็เอาไปอบแห้ง
บวยชิ้นอ่ะ texture มันก็ต่าง
ตัวรสชาติมันก็เลยจะเหมือนแบบมีความเค็มๆกว่าตัวบ๊วยอบบ๊วยเพราะว่ามันเป็นแบบเนื้อตัวเนื้อบ๊วยจริงๆที่ปกติใครที่ชอบทานบ๊วยก็น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะว่ามันจะติดเค็มอย่างนี้ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ คืออย่างตัวเบอร์มันจะออกแบบไปทางเปรี้ยวหวานอันนี้มันจะมาทางแบบเค็มเผ็ด feeling ประมาณนั้นมากกว่า
อืม อืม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 ใช่ใช่ใช่
ชิมกันเลยนะคะคือจริงๆอาจจะบอกว่ากินบ่อยมากเพราะว่ามิวชอบตัวนี้มากนั่งทำงานก็คือแบบกินฉ่ำ ผงร่วง
เป็นไงบ้างครับ
เข้าไปคำแรกคือพริกเพียบ
<laughs> คือความพิเศษของบ๊วยเราก็คือชิ้นมันจะค่อนข้างใหญ่นะเนี่ยถ้าใครที่แบบปกติกินเคยกินมาแล้วแบบชิ้นเล็กๆเนี่ยมากินของเราได้เลยคือแบบเป็นบ๊วยชิ้นโตเคี้ยวสะใจ
เค็ม คือมันจะมีความแบบชิ้นใหญ่เต็มคำแล้วก็รสชาติก็อย่างที่บอกไปมันก็จะออกไปทางแบบ
อืม
เค็มเผ็ดซึ่งเผ็ดนะอันนี้คือเราว่าแบบถ้าเทียบกับตัวหลายๆตัวที่ผ่านมาที่แบบสตรอเบอรี่แซ่บอะไรเงี้ยตัวนี้ถือว่าเผ็ดกว่าเพราะว่าคลุกผงมาแบบจะเต็มจริงๆแล้วก็
อืม อืม อืม
คิดว่าถ้าใครชอบกินบ๊วยแบบบ๊วยชิ้นนะจะต้องถูกใจตัวนี้แน่นอน
อืม
คือมันกินแล้วมันอยากกินอีกอะเวลาแบบนั่งทำงานก็คือกินเพลินๆมาก
สำหรับใครที่อยากซื้อบ๊วยหั่นแซ่บพริกไปลองนะก็สามารถซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วเนาะแล้วก็ในราคา 25 บาทน้ำหนัก 40 กรัมนะครับตัวนี้
มันเป็นหนึ่งเสิร์ฟที่ค่อนข้างพอดี
อืม
แบบนั่งกินแล้วก็เพลินๆจะแบบกินในรถจะนั่งทำงาน
หรืออาจจะไม่พอดีนะแบบกินไม่พออย่างเงี้ยต้องซื้อ2ซองไปกิน กินแล้วมันแบบเพลินไงติดใจซองเดียวไม่พออาจจะต้อง2ซอง
นอกจากที่เซเว่นนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์ของแบรนด์เราเหมือนเดิมเลย ก็คือ @jeedjardofficial ได้ทั้ง Shopee Lazada TikTok Shop แล้วก็ใน LINE ก็มีเหมือนกัน สุดท้ายนี้นะคะ เรามีข่าวดีมาแจ้งทุกคนสำหรับชาว Jeedjard ก็คือตอนนี้เรามีบัตรสมาชิกใน Shopee แล้วไม่ได้มีแค่ใน LINE OA เท่านั้นนะคะ แต่ว่าใครที่แบบเป็นสายออนไลน์ชอบสั่งซื้อใน Shopee หรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเข้าไปที่หน้าร้านแล้วก็กดสมัครได้เลย ซึ่งอันเนี้ยบอกเลยว่ามันสะดวกมากๆ เพราะว่าไม่ต้องกรอกข้อมูลอะไรใดๆทั้งนั้น ก็แค่แบบจิ้มกดสมัครเรียบร้อยเลยแล้วก็
แล้วเวลาซื้ออ่ะก็คือพอซื้อปุ๊บมันก็จะสะสมแต้มให้ทันทีเลยด้วยนะง่ายมากๆเลย ก็ 25 บาทได้1แต้มเหมือนเดิม แล้วก็ของรางวัลพวกส่วนลดหรือว่าสินค้าหรือพวกของพรีเมียมอะไรเงี้ยของ
แบบ
Jeedjard ก็สามารถเข้าไปแลกได้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ ก็คือของเหมือนในไลน์เลยสำหรับแฟนๆ Jeedjard ก็อย่าลืมไปสมัครบัตรสมาชิกใน Shopee กันนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากสมัครในไลน์ก็สามารถแอด Jeedjard แล้วก็สมัครได้เหมือนกัน คลิปหน้าเราจะพาทุกคนมา unbox อะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย